ชั่วโมงสยอง ทรีดี
ตอนที่ ยี่สิบหก หลงป่า เพื่อนซี้สองคนกำลังเดินทางแบ็คแพคเกอร์ ไปที่ชนบท ที่จังหวัดแห่งหนึ่ง เพื่อตั้งใจจะไปเดินป่ากัน พวกเขาชื่นชอบการเดินป่าชมธรรมชาติเป็นอย่างมาก ทั้งคู่นั่งรถสองแถวเพื่อจะเข้าไปบริเวณเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งมีจุดให้นักท่องเที่ยวไปเดินป่ากันอยู่ นี่ วันนี้อากาศดีจังว่าไหม เออ จะว่าดีมันก็ดี โชคดีแล้วที่ฝนไม่ตก ไม่อยากไปเจอพวกทากดูดเลือดน่ะ คงลำบากน่าดู เฮ้ย นั่นมันสีสันการเดินป่าเลยนะเว้ย แต่ก็นะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบมันหรอก เออ ชอบไปคนเดียวเถอะ เออ นี่ นายรู้ไหม พักหลังมาเนี่ย ป่าแห่งเนี่ย มีข่าวคนหายตัวไปเยอะเลยนะ พวกคนที่มาเดินป่าแถวนี้ หลายคน เข้าไปเดินป่า แล้วก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย เป็นข่าวที่พิลึกชะมัด เฮ้ย ทำไมอยู่ๆ มาพูดเรื่องขนลุกแบบนี้วะ เสียอารมณ์หมด ฮ่าฮ่าฮ่า มันก็แค่ข่าวลือนะ ไม่ต้องไปคิดมากหรอก ฉันมาเดินที่นี่บ่อยๆ ยังไงที่นี่ก็ปลอดภัยแน่นอน ไม่ต้องห่วงหรอก เฮ้ย อย่าพาหลงก็แล้วกัน เชื่อใจเถอะนะ ระดับฉัน ไม่มีพลาดหรอก เมื่อมาถึงจุดหมาย ทั้งคู่ก็ลงจากรถ และเริ่มต้นการเดิน จุดเดินป่าจะมีทางที่ทำไว้เตรียมสำหรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว ซึ่งมีนักท่องเที่ยวมาเดินกันประจำ แต่เนื่องด้วยข่าวลือน่าขนลุก ที่ว่ามีนักท่องเที่ยวหายตัวไปบ่อยๆ ทำให้ที่นี่เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเดินป่ากันน้อยลง เมื่อเดินมาสักพัก ทางก็เริ่มเป็นป่ารกมากขึ้น เฮ้ย แน่ใจนะว่าเรามาถูกทางนะ รู้สึกว่าป่ามันเริ่มรกขึ้นเรื่อยๆแฮะ เออ เดินป่าทั้งที ไปเดินทางที่เขาเดินกัน มันจะไปตื่นเต้นหรือแปลกใหม่อะไรล่ะ มันต้องลองเปลี่ยนเส้นทางเองบ้าง เดินทางป่ารกๆนี่แหละ ถึงจะได้ซึมซับบรรยากาศธรรมชาติเต็มที่ เฮ้ย อย่าพาหลงก็แล้วกัน เพื่อนทั้งสองเดินออกนอกเส้นทางเพื่อที่จะเปลี่ยนบรรยากาศการเดินป่า ทางก็เริ่มกลายเป็นป่าทึบมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งคู่เดินกันมาเป็นเวลาหลายชั่วโมง แต่ก็ยังไม่ถึงจุดตั้งแคมป์สักที ท้องฟ้าก็เริ่มใกล้มืดเข้าไปทุกที ดูเหมือนทั้งคู่จะหลงป่าซะแล้ว เพื่อนทั้งสองเดินมาได้สักพัก ก็เหมือนจะมีโชคเข้าข้าง เมื่อพวกเขาพบว่ามีบ้านหลังหนึ่งอยู่ในป่า ดูเหมือนจะยังไม่ถูกทิ้งร้าง เพื่อนทั้งสองเดินเข้าไปเพื่อหวังจะขอความช่วยเหลือ และดูเหมือนจะมีคนอยู่จริงๆ นั่นไง มีคนอยู่ตรงนั้นด้วย อ่ะ จริงด้วย อ้าว ว่ายังไง หลงทางเหรอ จะไปไหนกันล่ะ อ๋อ คือว่าพวกผมมาเดินป่านะครับ แต่ว่าเกิดหลงทาง ยังหาทางกลับไม่ได้นะครับ งั้นเหรอ แย่จังนะ แถวนี้คนหลงทางบ่อยซะด้วย ทางกลับมันต้องเดินอีกไกล แล้วจะเอายังไงกันล่ะ ใกล้ค่ำแล้วด้วย ก็เดี๋ยวพวกเราว่าจะไปหาตั้งแคมป์แถวนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องรบกวนคุณลุงให้ช่วยบอกทางกลับให้ จะไปตั้งแคมป์อะไรให้ยุ่งยากทำไม ทำไมพวกเอ็งไม่นอนที่บ้านนี่ซะเลยล่ะ มีห้องว่างอยู่พอดี เออ แบบนั้นก็ยิ่งดีเลยครับ ถ้าไม่รบกวนพวกลุงมากเกินไป ไม่หรอก ตามสบายเลย <laughs> เพื่อนทั้งสองตัดสินใจนอนค้างที่บ้านของตาและยาย นี่ รู้สึกยังไงบ้างวะ หา ก็โชคดีไง ได้เจอตายายใจดี ให้ที่พักเราฟรีๆด้วย ทำไมวะ เออ ไม่รู้ว่ะ รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีแปลกๆ เฮ้ย คิดมากนะ รีบๆนอนเถอะ สะดุ้งตื่นขึ้นเพราะเสียงร้อง และภาพตรงหน้าก็คือ มีร่างของคนคนหนึ่ง สภาพหัวขาด ถอดเสื้อ ยืนอยู่ที่กลางห้อง แล้วร่างนั้นก็ยกมือชี้นิ้วไปที่ไหนสักแห่ง ดูเหมือนเขาอยากให้เราดูอะไรนะ เฮ้ย เอา เอาจริงเหรอวะ เออ เราตามไปดูกันเถอะ เหมือนเขาไม่ได้อยากทำร้ายเรานะ เฮ้ย คิดดีๆนะเพื่อน และแล้วเพื่อนทั้งสองก็ตัดสินใจเดินตามร่างร่างนั้นไป ด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัว แต่เพราะความสังหรณ์ใจที่ดีทำให้รู้สึกว่าผีตนนี้แค่ต้องการจะบอกอะไรเท่านั้น ผีตนนั้นพาทั้งคู่มาถึงโกดังแปลกที่หนึ่งในป่า แล้วร่างของผีก็หายวับไป ผ- ผีตนนั้นหายไปไหนแล้ว แล้วโกดังนี่มันอะไรกันละเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นของตากับยายหรือเปล่านะ แต่ว่ามาสร้างไว้ไกลขนาดนี้ ไปกลับคงลำบาก เหมือนว่าผีตนนั้นอยากให้เรามาดูอะไรในนี้หรือเปล่า เฮ้ย แน่ใจเหรอวะ ฉันว่าพวกเรากลับกันก่อนเถอะ เถอะน่า มาถึงที่นี่แล้ว เพื่อนทั้งสองเดินไปที่โกดังนั้น แล้วก็ต้องตกตะลึงเมื่อสิ่งที่พบเป็นร่างของศพมนุษย์ ในสภาพที่ถูกตากไว้เหมือนกำลังจัดเตรียมทำอาหารอยู่อย่างน่าสยดสยอง ทันใดนั้น อ้าว เจ้าพวกหลงทาง มาอยู่ที่นี่นี่เอง มาทำอะไรไกลขนาดนี้ ทำไมไม่นอนในห้องดีๆฮะ
<laughs> พวกแกคงเห็นทุกอย่างแล้ว คงปล่อยไปไม่ได้ แต่ยังไง พวกเราก็ไม่ปล่อยพวกแกไปอยู่แล้ว <laughs>
ทำไมล่ะ ทำไมคุณตาคุณยายถึงทำอะไรแบบนี้ ฆ่าพวกเขาทำไม ฮึฮึฮึเนื้อมนุษย์มันก็เหมือนกับเนื้อสัตว์นั่นแหละ เดี๋ยวนี้เนื้อสัตว์หายากขึ้น พวกข้าก็ไม่ใช่คนรวยอะไร พวกข้าก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอดในป่า การหลอกพวกเดินป่าแล้วก็จับมาทำอาหารนี่แหละ วิถีของพวกเราล่ะ <laughs> เฮ้ย ตายซะเถอะ อยู่ๆสีหน้าของตาก็เปลี่ยนไป ร่างของผีตนนั้นกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับผีอีกสองตน ด้วยท่าทางชี้นิ้วไปที่ตากับยายเหมือนกับโกรธแค้น ปะเป็นไปไม่ได้ ดูเหมือนผีทั้งสามตนจะเคยเป็นเหยื่อของตากับยายนั่นเอง พวกเรารีบหนีกันเถอะ อ่า เพื่อนทั้งสองก็ได้หนีไป ส่วนผีทั้งหมดก็ค่อยๆเดินไปหาตากับยาย ในที่สุดเพื่อนทั้งสองก็หนีรอดมาได้ และได้ขึ้นสองแถวกลับ ส่วนชะตากรรมของตากับยายไม่มีใครทราบ แต่ว่าก็ไม่มีข่าวนักเดินป่าหายตัวลึกลับอีกเลย และทางตำรวจก็ได้พบกับศพหลายศพ รวมทั้งศพของชายชรากับหญิงชราในสภาพไร้ศีรษะที่บ้านหลังหนึ่งในป่า